ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กินไปเม้าท์ไป EP 4 นะคะทุกคน วันนี้นะคะแคทตี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน Sushi Satoshi ค่ะ ซึ่งพิเศษก็คือนะคะเชฟของทางร้านเคยอยู่ทีมเชฟมิชลินนะคะ มาจากมาเก๊าค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นซูชิสไตล์ edomae นะคะทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยซูชิจะมี 2 สไตล์ใช่ไหมคะ คือคันไซสไตล์นะคะ ซึ่งมาจากโอซาก้าและเอโดะสไตล์นะคะ ที่มาจากโตเกียว มีความรู้เพิ่มเติมมาให้ค่ะ เผื่อใครไม่เข้าใจว่าสไตล์ edomae เนี่ยคือแบบไหนนะคะ สไตล์ edomae นะคะ ก็คือแบบสไตล์ซูชิสไตล์ดั้งเดิมค่ะทุกคน นั่นก็คือการที่เอาปลานะคะ วางลงบนข้าวที่เป็นข้าวผสมน้ำส้มสายชูและปั้นค่ะ edomae นะคะ มีความหมายว่าอ่าวด้านหน้าของโตเกียวค่ะ เอโดะนะคะ ก็เป็นชื่อกรุงเก่าของโตเกียวด้วย ซึ่งสมัยก่อนนะคะ ผู้คนจะเรียกอาหารอันโอชา เช่นพวกกุ้งหอยปูปลาปลาไหลและปลาหมึกนะคะ ที่จับได้ในอ่าวแห่งนี้ว่า edomae ซึ่งมีความหมายอีกอย่างที่แปลว่า hard work เพราะสมัยก่อนนะคะ การจะเป็นเชฟซูชินั้นต้องขยันทำงานมาก และไม่ได้เป็นกันง่ายๆค่ะ เนื่องจากโลจิสติกสมัยก่อนนะคะ ค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ ฉะนั้นเวลาเราขนส่งพวกอาหารทะเลนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเพื่อรักษาคุณภาพของวัตถุดิบไว้ค่ะ เพื่อที่จะดึงเอารสชาติที่ดีที่สุดของวัตถุดิบออกมานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คอร์สที่จะทานก็คือคอร์สนี้ค่ะ มิยาบิคอร์สนะคะ ก็จะมี เมนูตามนี้เลย Welcome Drink นะคะ จุนโจคาเรนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของรายการเราที่จะมาเมาส์ไปด้วยกันก็คือ คุณdrive นั่นเอง Cheers Welcome Drink เป็นน้ำองุ่นค่ะ
น่ารักอ่ะเป็นหมีดูดิ
น้องหมีนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือตับปลาอากิโมะซึ่งในน้องหมีเนี่ยนะคะ ก็ยังมีเหมือนเป็นไส้แบบอากิโมะข้างในด้วยทุกคนทานอะไรก่อนอะ
ทานอากิโมะก่อนค่ะเชฟบอก
ทานตัวตับก่อน
อืมอร่อย
อร่อยปะที่รัก
ดี
ฉ่ำมากทุกคน เสียงกรอบก็คือแบบ
สรุป หอมดี
ห้องมากอะย่างปลาก็คือกรุบมากนะคะห้อง ทุกคนค่ะที่เป็นคนแบบมือสั่นมากเลยอะ เคยไปหาหมอเขาบอกว่าเป็นเพราะเราอะความดันต่ำต้องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะเพื่อเพิ่มให้ความดันสูงเดี๋ยวจะต้องกลับไปจิบไวน์เพิ่มความดันแหละน่ารักอะกินไม่ลงอะเธอจะกินฉันหรอน่าสงสาร ไม่อยากกิน
เป็นอะไรของดี
ชอบอันนี้อ่ะ
อ๋อ
มีความเป็นขนมกับ
อืมนี่เลมอนโซดาโอเค
อาหารคาวเราจะชอบอะไรแบบนี้มากนะคะเป็นตัวแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เลมอนนะคะเป็น signature drink ของทางร้านค่ะ เขาบอกต้องคนก่อน
คนก็อยากจะรู้ moment อื่นๆ นอกจากรักกัน take care กันก็ต้องมีช็อตเผาเมามอยเนาะ
เผาใช่เปล่าคะเอาเป็นเรื่องที่แบบว่าอดีตแล้วกันเพราะถ้าเผาปัจจุบันเนี่ยกลับไปอาจจะทะเลาะกันได้นะคะก็อย่างรอบก่อนที่เพิ่งไปทำคอนเทนต์ที่อุดรใช่ไหมแล้วเจอคุณปาล์มเพื่อนที่ ABAC อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขายังจำเหตุการณ์หนึ่งได้เลยเว้ยว่าตอนที่แคทตี้ทำงานกลุ่มที่ทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยตอนจบปี4ใช่ไหมคะพี่ drive เนี่ยเขาจะชอบแบบโทรมาเช็คว่าเราเนี่ยทำงานกลุ่มจริงหรือเปล่าแล้วเขาจะบอกว่าส่งรูปมาแต่การส่งรูปมาของเขาเนี่ยฉลาดมากเขากลัวเราโกหกเขาบอกว่าชู3นิ้วด้วยชู2นิ้วด้วยชู10นิ้วชูแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ make sure ว่าอยู่ตรงนั้นจริงๆไม่ได้ใช้รูปสต็อกนะคะอันนี้เนี่ยน้องๆใครเนี่ยที่แบบว่าจะเช็คแฟนนะคะก็เอาไปใช้ได้ค่ะแต่สมัยนี้มันก็ FaceTime ไปได้เลยเนาะแต่ระวังเขาไปกดเปลี่ยน location background เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรในไลน์นะคะ พี่ drive มีอยาก declare ตัวเองไหมคะกับเรื่องที่เผาไปเมื่อกี้นี้
ไม่มีเลยไม่ใช่เรื่องจริงเลย
โอ๊ย you จะโกหกอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าปาล์ม
แค่ถามเฉยๆว่าเมื่อไหร่จะกลับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ไปรับเพราะเรานัดเจอกัน
แหม
ไม่มีเลย
คบคนโกหกตกนรกหนึ่งอัตรา
โอโทโร่มันจะเป็นในนี้เป็นส่วนคางส่วนแก้ม
อันล่างคือ จานนี้พี่ไดบรรยายค่ะ
หนึ่งสองสาม
เคียวแซล
อันบนนะคะปลาชิ้นบนก็คือคามะโทโร่นะคะก็คือเป็นเนื้อส่วนตรงนี้นะคะของทูน่านะคะ ส่วนข้างด้านล่างคือโอทาโร่ค่ะคือเป็นส่วนพุง
โอ้
มาพี่ไดเนี่ยจริงๆควรจะจัดรายการอาหารนะเพราะว่าเป็นคนเนี่ยชอบทานอะไรแบบเรื่อยๆนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นคนจำ
ลุย
detail ได้ว่าแบบอันนี้คือวัตถุดิบอะไรอันนี้เขาจะจำให้ซึ่งแคทตี้รู้ป่ะไปทานโอมากาเสะมาหลายต่อหลายที่มากๆไม่เคยจำชื่อชนิดปลาเลยแต่คนเนี่ยจำได้เก่งมากนะคะ
โทโร่มันก็คือ bluefin tuna มันก็จะแยกเป็นหลายๆส่วนเป็น อากามิเป็นชิวโทโร่เป็นโอโทโร่เป็นหลายๆส่วนอะไรเงี้ยแล้วแต่ส่วนไหนมันน้อยมันมากก็จะแยกกันไป
แล้วชอบส่วนไหนมากที่สุด
ชอบชิวโทโร่นะแบบมันแทรกนิดหน่อย
อ่า
โอเคครับพอแล้ว
หน้าเล็กจังเท่านี้เอง
ที่แคตตี้เนี่ยปลิวแน่นอนจะไปแอบลบ account ให้แคทเธอรีนแต่
หนึ่งสองสาม
ทุกคน
เขาไม่เหลือแน่นอน
#save Katheryn ด้วยมีคนจะมาลบ account แคทตี้แล้วอ่ะมาเผาเรื่อง2 นิ้ว3 นิ้ว10 นิ้วไป
ต้องไปลบนะหลับๆอยู่เผลอตื่นมาหายไปเลย
ปลิว
ปลิวไม่ต้อง report แอบลบ
จะฟ้องค่ะซึ่งคลิปนี้มีหลักฐานแล้วผู้กระทำ นี่ก็คอร์สที่ 6 นะคะ ก็คือเป็นอาวาบินะคะ ซึ่งอาวาบิเนี่ยเป็นชื่อญี่ปุ่นนะคะ ถ้าคนจีนก็เรียกว่าเปาฮื้อนะคะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษก็คืออาบาโลนะคะทุกคน ซึ่งเมนูเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มักจะชอบมาอยู่ในโอมากาเสะตลอด เอาจริงๆเวลาทานแบบนานๆทีเป็นคำอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าให้ทานแบบเยอะๆอะที่รู้สึกแบบไม่ค่อยชอบนะ ซึ่งอันเนี้ยเชฟเนี่ยเขาตุ๋นนานกว่า 6 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีการเอาไปทำเป็นซอสมาด้วยตรงนี้ อ่ะชิมดีกว่า เป็นไงพี่นายรีวิว
อร่อยทุกคำเลย
นี่เราก็คลุกกันนะคะ เวลามองอย่างนี้ก็จะมีความเหมือนแบบ feel มันปูไหม
อืม
มันน่าจะแบบ creamy creamy อะทุกคน
มันคือซอสตับ
ซอสตับของอาวาบิก็คือตับเป่าฮื้อ ถ้ามีลูกสมมติถ้ามีลูก3 คนตั้งชื่อว่าอาวาบิเป่าฮื้อ
อาบาโลน
อาบาโลนน่ารักมากเลยอะ ลูกก็คงแบบแม่ชอบกินขนาดนั้น
ที่แคทตี้มีลูกสี่คนนึกว่าเป็นลูกหมามีพ่อหอ
พ่อหมา แรงมาก
พ่อหมาหนึ่ง
อยากตาย ขอต่ออีกนิดนึงค่ะ เรื่องความฉลาดของพี่ไดฟ์ในการแบบเช็คใช่ไหมคะ คือจะบอกว่าสมัยก่อนอะช่วงมหาลัยค่ะตี้จะชอบแบบไปปาร์ตี้มากๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนกลุ่มที่แบบชอบชวนออกไปเที่ยวทุกคน แล้ววันนั้นก็โทรเข้ามาพี่ไดฟ์ก็เลยบอกว่าเปิด speaker คุยสิ เราก็อ่ะโชว์ความบริสุทธิ์ใจเปิด speaker คุยนะคะ เพื่อนเราก็บอกว่าไปไหมเนี่ยคืนนี้จะไปมึงก็ไปสิไม่ต้องบอกไดฟ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเพื่อนก็บอกจะมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทำไม ถ้าไปก็ตอบว่า1ไม่ไปก็ตอบว่า2 ประเด็นก็คือไม่ได้1หรือ2ค่ะ เปิด speaker อยู่พี่ไดก็เลยพูดเข้าไปว่าเออฮัลโหลเพื่อนก็คือกดวางไปเลยตูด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 นะคะ รู้เลยโป๊ะมาก
โป๊ะ
คือเพื่อนที่แคทตี้คนนั้นเนี่ยคือเป็นเพื่อนพี่ไดตั้งแต่เด็กก็รู้จักกันมา
อืม
ก็เลยกะจะแซวหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็กดวางหนีเลย
อืม อืมทุกวันนี้นะคะตี้อ่ะก็ อำลาการแบบ clubbing ไปแล้วแต่เพื่อนคนนั้นของตี้อ่ะยังเที่ยวอยู่เลยอ่ะคือต้องยอมใจนะคะอยากจะมอบมงให้จริงๆเลยถ้าเรามีลูกเนี่ยจะแบบเอ้ยมึงช่วยพาลูกกูไปด้วยดิ ก็คือตอนนี้นะคะยังไม่ได้ท้องยังไม่มีลูกแต่ว่าคนเนี้ย ได้หมอคลอดลูกเรียบร้อยแล้วที่รักยังไงเมาส์ไป research อะไรมาค่ะถึงได้หมอคลอดลูก
เปล่าก็แค่ดูว่าหมอคนไหนแบบถนัดคลอดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเฉย
อืมแล้วก็เตรียมจองแล้วเหรอคะ
ถามคนคลอดด้วยว่าไหวธรรมชาติหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลย
<laughs> พี่ไดไม่ยอมรีวิวหมอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นไปจองก่อน
ที่รักคนก่อน
เดี๋ยวจะง่ำแล้วเนี่ย
เกิน สูงเกินปากหนึ่ง
อืม อร่อยมาก แรกของซาชิมินะคะเมื่อกี้ก็คือกุ้งขาวค่ะแล้วก็มี top ด้วยคาเวียร์นะคะแล้วก็วาซาบิค่ะก็อร่อยมากนะคะด้วยความที่มีวาซาบินะคะมันก็ทำให้เราแบบตื่นขึ้นมานะคะและความสดของกุ้งก็คือแบบกรึบๆหนุบๆกรุบกริบงุบงิบมากทุกคนแล้วก็ความแบบ crunch แบบความ creamy ความแบบข้นๆหนึบๆของคาเวียร์ลงมาก็คือลงตัวมากๆนะคะคำเมื่อกี้นี้พี่ได้คำเมื่อกี้ชอบไหม
ชอบ
จะตอบแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ชอบมาก
พี่ได้เขาตอนนี้เขาอะกลัวเป็นโควิดมากทุกคนคือแบบเขาก็จะถอดเนี่ยแล้วก็กินแล้วก็ปิดแล้วถอดกินแล้วก็ปิดนะคะเผื่อใครอยากจะเอาไปใช้วิธีนี้ค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะคะถ้าเป็นแบบทาง traditional ของญี่ปุ่นเวลาทานซูชิเขาจะให้ใช้มือก็เลยมีตัวนี้มานะคะให้เราแบบเช็ดมืออะไรอย่างนี้นะคะเพื่อความสะอาดแล้วก็ตอนที่ไปทานที่ร้านที่ลอนดอนร้านอารากิอ่ะเชฟเขาจะบอกว่าเวลาเอาเข้าปากให้ upside down ให้ลิ้นเราอ่ะสัมผัสกับปลาก่อนนะคะอันนี้เชฟอารากิแนะนำมาอย่างนี้ upside down โอ้ย ใช้มือแล้วมือก็แบบไปจับโทรศัพท์ต่อแบบใช้ตะเกียบเหมือนเดิม ไม่อัพใจดาวแล้วกลัวซอส อันนี้คือ นี่ใช่ไหม
บุริ
ใช่ไหมอ่ะบาบุรีป่ะ
บุรี ใช่
คำนี้เมนูโปรดที่รักนี่หมึกจิ๋วหมึกหิ่งห้อยใช่ไหม
เขาชอบหมึกกระดองขาว
โอ้โหที่รักหยวนหยวนเหอะนะมันก็แค่คือกันแหละ
คนละแบบเลยคนละรส
ไม่เหมือนกันยังไง
อันนั้นมันจะเป็นหมึกกระดองสีขาวแล้วเวลาเชฟเขาทำมันจะปั้นวางกับข้าวแล้วก็จะใส่ มะนาวเกลือมันจะเป็นอีกแบบ
แล้วอันเนี้ย
นี่มันก็แบบอีกแบบ
เอากินรีวิวหน่อย
ไม่เอาอยาก
ฮะ
อิ่มอยู่
อิ่มโคตารุอิกะ2ตัวหรือ3
สามครับ
จะทานน้องพร้อมกัน3ตัว มา
ปูขนปูที่หวานที่สุดเขาบอก
มา หวานที่สุดในโลกเลยเหรอคะหรือไหนไหน
อืม
หวานเป็นอันดับต้นๆค่ะ
หวานอันดับต้น
หวานที่เมื่อกี้เช็คเคี่ยวกับน้ำตาลอยู่หวานมาก
ๆแซวเคฟหนึ่ง
คีกานินะคะเป็นปูขนค่ะที่หวานอันดับต้นๆนะคะ
ปูขนกับคุณแคทใครหวานกว่ากันคะ
ครับ
เอาล่าสุดตอบตัวเองหนึ่ง
คุณแคทเหม็นเปรี้ยว
โอ๊ย แรงมากเฮ้ย
รอเล่นคุณแคทหวาน
พิสูจน์สิ
โจมาโลนต้องไปฟ้อง
พิสูจน์สิ ยกหนึ่ง
โจมาโลนต้องไปฟ้องคนนี้นะ
ยกอุ้ยยกหนึ่งยกหนึ่ง
โนโตคุโระนะคะมันเป็นยังไงปลาตัวนี้
โดโดกุโระ ปลาคอ เห็นเขาบอกว่ามันชื่อปลาคอดำอะแต่ไม่เคยเห็นตัวจริง
อย่างว่ามันคือปลากระพงสีชมพูนะคะคาตี้ก็เลยเนี่ยไป
ว่าคอมันดำไหม
search Google ดูว่าน้องคอดำจริงไหมแต่น้องเป็นสีชมพูจริงๆอะถ้าเราเห็นอันเนี้ย
ล่าสุดเหมือนปลาทับทิม
เราจะเริ่ม <laughs> เราจะแบบไหนอ๋อหรือพอแกะออกมาแล้วดำเหรอหรืออันนี้เรียกคอดำตรง นี่เหรอน่าจะเรียกว่าปลาตาชมพูมากกว่า ปลาตาแดง ชิม
เวลา insert เนี้ยอาจจะไม่กินให้เขา
เออเอ็นดูหนึ่ง
เวลาทานนะคะอย่า search นะคะพอเราเห็นภาพก่อนที่จะมาเป็นอันเนี้ยเราจะเริ่มเครียด มีคำถามค่ะเกี่ยวกับโอมากาเสะจะถามพี่drive นั่นก็คือว่าตั้งแต่ทานโอมากาเสะมาชอบเมนูไหนสุดชอบคำไหนสุดเพราะอะไร
ไม่รู้น่าจะชอบอีกะมั้ง
ชอบอีกอะ
อีกะ
อะไรอีก
ชิวโทโร่
ส่วนแคทตี้จะชอบอะไรที่มีอูนิแล้วก็มีคาเวียร์ทุกคนแล้วก็มีทรัฟเฟิลจะชอบมากนะคะก็อะไรที่มันแนวแบบฟิวชั่นหน่อยผสมผสานอะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมบอกอีกอันนึงนะคะที่ชอบที่แบบจะตั้งตารอตลอดเลยทุกคนให้แบบมันถึงไวๆก็คือไข่หวานค่ะที่มันต้องมาปิดท้ายนะคะที่ชอบไข่หวานมากบางร้านนะคะที่แบบซื้อกลับบ้านเป็นกล่องอะทุกคนไปนั่งทานที่บ้านแต่พอซื้อไปทานที่บ้านมันไม่อร่อยเหมือนทานที่ร้านอะเหมือนมันอร่อยเวลาที่เราทานตบท้ายด้วยซูชิอะไปทานเปล่าๆแล้วคือแบบเฉยๆ อีกุระค่ะไข่ปลาแซลมอนนะคะซึ่งเชฟเนี่ยก็เอามาเป็นแบบถุงไข่ปลาแซลมอนเลยนะคะแล้วก็มาทำให้มันคลายตัวเนี่ยด้วยตัวของเชฟเองเลยนะคะทุกคนแล้วจะบอกว่าที่ร้านเนี่ยภาชนะทุกอย่างนะคะเชฟเป็นคนเลือกเองหมดเลยเหมือนแคทตี้เลยอะ packaging ผัดทูมันทูนะคะก็เลือกเองหมดเลยทุกคนเขาใส่ใจรายละเอียดกับเราเลยชมตัวเองต่อนะคะ
ล่าสุด
นี่ซึ่งเชฟก็มองว่าถ้วยนี้มันเข้ากับสีสันของไข่ปลาอะไรอย่างนี้นะคะ
ช้อนค่ะ
ชอบทำยากๆอ๋อกินหมดเพราะมันมีข้าวข้างใน ありがとうございます
เขาเรียกว่าคอนโดอูนิ
ตู้
ก็คือลาก่อย
เชฟอุตส่าห์ทำหอไอเฟล อูนิเป็นคำอูนิคำใหญ่ที่สุดในชีวิตที่จะทานวันนี้นะคะ แต่น้องลงแล้วว่า ทุกครั้งที่แบบมากินโอมากาเสะทุกคนทุกคำหลังๆอ่ะแคทตี้จะแบบ ไม่ไหวตลอดเลยอ่ะแล้ววันนี้มันก็มาถึงจุดนั้นแล้ว อิ่มมากนั่นคือเข้าใจว่าอิ่มอ่ะแต่ไม่กินก็เสียดายอ่ะเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ดีแล้วเป็นของราคาแพงแล้วเขาก็ตั้งใจทำอะไรเงี้ยมันก็ต้องอัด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 เข้าไปอะไรเงี้ยทุกครั้งเลยอ่ะ
อานาโก
อานาโกะ
ที่ไม่เหมือนกับอูนางิเพราะว่าไม่มีมันแทรก ทำให้รสสัมผัสนุ่มฟู อยากถามว่านุ่มฟูไหม ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักนี่แหละที่เรียกว่าสไตล์
edomae
ถูกต้องค่ะ
edomae ทาโร่ทาคุนะคะ ปิดท้ายค่ะของหมวดซูชินะคะ และอันนี้ก็คือ สิ่งที่แคทตี้รอคอยในทุกๆร้านเลยค่ะ ก็คือทามาโกะก็คือไข่หวานนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยที่เขาจะแบบต่างจากร้านอื่นเพราะมันจะไม่ใช่ texture ที่เป็นเหมือนแบบว่าแป้งฟูๆ มันจะมาเป็นเหมือนคล้ายๆแบบพุดดิ้งไงถ้ามองด้วยตาเปล่าแต่ไม่ต้องชิม ถ้าให้แบบท่านผู้ชมนะคะ จินตนาการรสชาติออก มันจะคล้ายๆเหมือนแบบขนมหม้อข้าวหม้อแกงของไทยอ่ะใช่ปะที่มันอยู่ในแบบถาดเหล็กมันเรียกหม้อข้าวหม้อแกงปะ
ใช่แต่เขาเรียก
ที่มันเป็นแบบ
แต่เขา
ถาดเหล็กแล้วมันจะเป็นแบบ
มีเคลือบข้างบน
หน้าข้างหน้ามันเป็นสีน้ำตาลอ่ะคือคาตี้รู้สึกว่าขนมหม้อข้าวหม้อแกงอ่ะมันคล้ายๆครีมบูเล่ถูกปะและอันเนี้ยมันก็คล้ายๆขนมหม้อข้าวหม้อแกงมากกว่าครีมบูเล่นะคะทุกคนประมาณนั้นขาดแค่หน้าตรงนั้นมันไม่ไหม้นะคะ ก็เดี๋ยวเขานึกไม่ออกกดยังไง
แต่เขาบอกว่ามันเหมือนคัสตาร์ด
อืม
อืม
คติว่าหม้อข้าวหม้อแกงอร่อยกว่าคัสตาร์ดนะคัสตาร์ดมันเลี่ยนเนี่ยอันนี้มันจะหวานเลี่ยนๆแต่มันจะไม่ได้หวานแบบนมอ่ะ
เหมาะกว่า
มันหวานแบบไข่ไข่อ่ะ
อืม
อืม ขอให้เชฟโรยสองรอบถ่ายคลิปไม่ทันนะคะอาจจะเค็มขึ้น คาราเมลแล้วก็โรยเกลือค่ะ แต่ถ้าใครมีดอกไม้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ช้อนดอกไม้ก็ไม่จำเป็นค่ะ ถ้าใครไม่ชอบแบบขนมที่มันหวาน อันนี้ดีมากเลยเพราะมันไม่เลี่ยนมันไม่หวานนะคะ มันเป็นรสแบบ คาราเมลแบบ ขมนิดๆอะซึ่งเขาเตียไม่ชอบอะไรหวานไม่ใช่แบบหวานขนาดนั้นนะคะ หวานแบบมันเป็นหวานแบบเท่ๆอะไรมีความแบบ masculine โอเคค่ะทุกคนมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมากๆเลยทุกคนเป็นคอร์สที่แบบเยอะนะคะ ทุกคนใครอยากทานอะไรที่แบบจุกๆอิ่มๆและก็อร่อยทุกคำนะคะ ก็มาร้านนี้ได้เป็นร้านโอมากาเสะนะคะ ที่แบบมีคุณภาพมากๆอยู่แถวเรียบทางด่วน ปกติอะพวกร้านโอมากาเสะมักจะไปอยู่แถวแบบ prime area ใช่ไหมแบบสุขุมวิททองหล่อเอยอะไรเอยโซนสยามเอยนะคะ อันนี้ก็แบบอยู่แถวเรียบทางด่วนใครบ้านแถวนี้สาวลาดพร้าวต่างๆนะคะ ก็มาทานกันได้ครับผม คอร์สที่แคทตี้ทานวันนี้นะคะ นี่จำนวนคำเท่าที่เห็นเลย นี่นะคะ ก็ราคา 6,500 บาทบวกๆต่อคนค่ะ พี่ drive เป็นไงครับทานเสร็จแล้ว
อร่อยนะครับดี
อ่ะฮะเชฟ
โออิชิเดสกะ
ありがとうございますบ๊ายบาย <laughs> มาเจอเชฟได้นะคะทำเองเลือกทุกอย่างเองครับ
อะไรครับ
มีคนรู้สึกแบบไม่คุ้มอ่ะ มีคนรู้สึกแบบว่า โดนเผาแต่ไม่ถูกเผาเอ้ยโดนเผาแต่ไม่ได้เผาคือรู้สึกว่าขาดทุนอ่ะคนเนี้ย จะอยากเผาให้ได้เลยอ่ะทุกคน แต่มันเป็นคลิปเขาอะถ้าอยู่เผามาเขาก็ไปตัดออก
อ้าว ก็ไม่มีประโยชน์เดี๋ยว
แล้วจะเผาว่าอะไร
ว่าอยู่ชอบ
ชอบอะไร ชอบอะไร
ไม่พูดดีกว่าพูดไปก็โดนลบ
ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่า
พูดไปก็ลบ
แล้วจะพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่พูดพูดไปก็ลบ
อ่ะถ้าไม่ลบอ่ะ
คือลบอยู่แล้ว
<laughs> ไม่พูดดีกว่า
อยู่รับไม่ได้หรอกอยู่อาย
รุนแรงมาก
งั้นก็ไปลงใน IG ส่วนตัวสิ ลบไม่ได้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย